สวัสดีนะครับกับเช้าวันนี้นะครับก็ CX5 Diesel ที่เป็นตัวขับ 4 นะครับซึ่งจะมีชุดเฟืองท้ายนะครับต่างจากรุ่นที่เป็นขับ 2 นะครับในรถรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้เป็นขับเคลื่อนล้อหน้ากันหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นเบนซิน 2.0 หรือว่า 2.5 เนี่ยก็จะไม่มีชุดนี้นะครับก็ตัดออกไปได้เลย แล้วก็เคสนี้เนี่ยอันนี้มอสเปลี่ยนอันใหม่ยังเนอะกำลังเอาออก นะครับยางที่ขาดกันบ่อยๆนะครับที่ศูนย์เขาขายยกแพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครที่ใช้งานมาเป็นใกล้แสนกิโลเมตรมักจะเจออาการนี้ได้เนี่ยจะมียางตำแหน่งนี้มันขาดแบบนี้นะครับนี่ นะฮะยางด้านบนตัวนี้มันขาดนะครับซึ่งจุดที่อยู่ตรงเนี้ย ตอนนี้น้องๆเขาถอดชุดหม้อพักไอเสียออกไปแล้วนะครับปกติถ้าเรามองจากท้ายรถนี่เห็นไหม หม้อพักไอเสียมันจะบังอยู่นะครับ ก็จะมีจุดนี้1จุดแล้วก็มีแบล็กเก็ตตัวประคองด้านข้างอยู่ตรงไหนนะ ปีกอ๋อข้างหน้านี่เดี๋ยวจะเปลี่ยนด้วยนะถ้าจะให้ดีเดี๋ยวขอดูก่อน นะครับก็มีจุดนี้จุดซ้ายกับจุดขวานี่นะครับอยู่ในนี้ นี่นะครับมันก็จะหิ้วตัว เฟืองไว้ทั้งลูกเนี่ยแหละฮะเฟืองท้ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากเราเปลี่ยนน้ำมันแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูในส่วนของยางด้วยตัวนี้เพลาขับไม่มีซึมนะครับนิ่งปกตินะฮะ ยางเหมือนเริ่มมีเปื่อยไหมวะ นิดหน่อยแต่ว่าไม่น่ากลัวเพราะว่าด้านหลังมันไม่ได้ทำงานหนักนะครับนะแล้วก็มันไม่อยู่ใกล้เครื่องยนต์ที่มันร้อนจัดนะฮะแต่เนี่ยยางเนี่ยชัดๆเลย เปื่อยหมดแล้วอาการจะเจอยังไงเอาช่างมอสส่วนใหญ่
สั่นครับ
มันจะสะท้านใช่ไหม
สถานตอนเลี้ยวครับ
ตอนเลี้ยวหรือกลับรถอะไรอย่างเงี้ยช้าๆใช่ไหม
แต่ก็บอกไม่ได้หรอกถ้าเปลี่ยนไปแล้วบางทีมันนั้นไม่หายก็ได้มันเป็นมาจากข้างในก็เป็นได้ครับ
คือข้างในมัน เหมือนมันงัดจนมันเสียไปแล้วนะ
ใช่
ก็เป็นไปได้ต้องบอกว่า CX5 เป็นรถที่เอาใจยากจริงๆถ้านับมาถึงวันนี้
ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนนี้แล้วจะหายเด็ดขาด
ครับใช่นี่นะฮะอันนี้ชัดเจนเพราะเราเคยเจอเคสที่ ไม่หายสนิทก็มีแต่มันดีขึ้นเยอะเจ้าของรถ happy ก็มีนะครับแล้วก็เคยเจอถึงเคสที่ไม่หายเลยก็มี
ใช่
นะครับก็อันนี้อย่ารอให้มีอาการอีกแล้วเหมือนเดิม นะครับถ้ามันเป็นมะเร็งแล้วมันจะไม่ทันแล้วก็ต้องตัดทิ้งอย่างเดียวนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าดูนิดนึงเช็คนิดนึงก็ได้หรือว่าถ้าเกิดใครมาใช้บริการที่ร้าน อาจจะเรียกให้น้องๆเขา ช่วยตรวจให้เป็นพิเศษก็ได้ว่าฝากดูตรงนี้ให้หน่อยนะครับช่างอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าก็พอจะมองเห็นอยู่ยางตัวนี้นะครับต้องมุดเข้าไปดูนิดนึง นะครับแล้วก็ ตัวนี้มีอะไหล่เทียบนะครับไม่ได้เป็นบูทแท้หรอกเพราะว่าบูทแท้เขาไม่ขาย นะครับใครบอกมีบูทแท้ก็ช่วยส่งข้อความมาด้วยเดี๋ยวจะซื้อนะฮะ นะครับแต่ว่าซื้อในราคาที่ไม่แพงกว่าบูทเทียมนะครับถ้าเกิดว่าซื้อราคายกแพก็ไม่เอาเหมือนกันนะฮะ เคสนี้ก็ เฉพาะตัวหิ้วแพท้ายตัวนี้ก็ น่าจะใช้เวลาอยู่ประมาณผมตีไว้เลยจ็อบนี้ขอไม่เกิน2 ชั่วโมงแล้วกันเผื่อๆไว้นะครับแต่เดี๋ยวคันนี้จะมีเปลี่ยนจาระบีเพลาขับคู่หน้าด้วยนะครับก็ตามนั้นนะฮะ ก็ฝากไว้แล้วกันเนอะแล้วก็เฟืองท้ายอย่างที่เห็นนะครับ เปลี่ยนน้ำมันด้วยนะครับปีละ1 ครั้งนะครับแค่ปีละครั้งก็เพียงพอแล้วครับ นะครับอย่าให้มันเสียนะครับลูกหลัง80,000 มา110,000 110,000ลูกหลัง 110,000 บาทนะครับลูกหน้าประมาณ 80,000 นะฮะก็เดี๋ยวเจอกันในตอนต่อไปนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย